ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆไม่ต้องงงกันอีกต่อไปดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวงสหายยังบัตรและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
อ่ะ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับอันนี้แหละครับที่บอกให้ฟังว่า แล้วต่อไปคุณจะมีแต่เขาพิธีเขาจะมีนะครับว่ามีหน้ากากทองคำหักพระสางอะไรของเขาในตามเรื่องนะ
โอ้ย
อันนี้เราไม่ต้องสนใจเลยแต่ผม สงสารพระราชินีเสด็จคือไม่น่ามานะ มาแล้วคนตกใจ
เนี่ย
ใช่เลยครับใช่เลยเนี่ย
เขาถามว่า
ใช่ก็ลงในเว็บผู้จัดการเนี่ย
ลุง เนี่ยแฟนคลับก็ถามว่าลุงน้ำหลวงตอนนี้ที่ไหน
ทำไมเหรอ
อยากไปสนามหลวงไหมครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับ
โอ้วันนี้ใส่เสื้อเหลืองด้วยนะลุงอ่ะ
ผมใส่เสื้อเหลืองเพราะว่าในหลวงตายแล้วผมใส่ได้ มันให้ใส่เสื้อดำผมใส่เสื้อเหลืองให้ใส่เสื้อ
เดี๋ยวโดนกระทืบไปเนี่ยใส่เสื้อเหลือง
ก็ผมผมชอบเสื้อเหลืองนะ
ครับ
ใส่เสื้อเหลืองใส่เสื้อฟ้าใส่เสื้อม่วงวันนี้โดนกระทืบได้นะครับ
ก็
ประเทศนี้
มัน
กูปวดปวดหัวว่ะ กูไม่อยู่กับมึงดีกว่า
ประเทศนี้คุณเห็นนักฟุตบอลผู้ยิ่งใหญ่เขาตายเขาจะนักฟุตบอลก็จะเขาจะไม่หยุดแข่ง
ใช่ครับ
เขาเพียงแต่ว่าเอ่อติด
อ่าติดริบบิ้นหรือคาดแขน
ติดริบบิ้นสีดำนิดหน่อยดำๆแล้วเขาก็ร้องเพลง
ครับ
นะ
คือทำกันพอสมควรอย่าเวอร์นี่มัน over propaganda ไงเวอร์ทุกเรื่องน่าเบื่อมาก
แล้วมันเวอร์หนักไปเรื่อยๆนะโลกมันพัฒนาไปแต่ประเทศนี้มันจะเวอร์หนักไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันมีวิธีเดียวครับก็คือว่าในเมื่อมึงบังคับให้กูรักมึงนะกูก็จะบังคับไม่ให้รัก
มึงเวอร์ไปกูก็เวอร์กลับไปเออเออ
กูก็ว่ากลับนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครโดนรังควานนะครับตอบโต้เลย
ครับ
ไอ้คนที่กวนตีนจะล่าคนนั้นคนนี้มึงล่ามันบ้าง
ครับ
ผมไม่ได้สร้างความแตกแยก แต่อย่าไปหดหู อย่าไปกลัวเกินไปอย่าให้เขารังแก
ใช่ เป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีถูกรังแกต้องต่อสู้
ต้องสู้ครับมันบอกว่าหนึ่งขันแดงจับก็แดงไม่หมดเลย
มึงมาไม้ไหนกูก็ไปไม้นั้นล่ะเอา
เออไปเลย
เพื่อน มึงดาบกูดาบมึงปืนกูปืน
ใช่แล้วให้มันรู้ว่าประเทศนี้นะมึงจะรังแกถึงไหนต้องใส่ตามไว้ทุกพ่อมึง
ลูกผู้ชายไม้เมืองเดิมครับ
มึงไว้ทุกกูไม่ว่า ทำไมกูต้องไว้ทุกกับมึง ประเทศนี้เป็นของมึง
ไอ้ห่า
มึงซื้ออะไรให้กูบ้างวะกูถาม ไอ้หลอดยาสีฟันส้นตีนมึงนะกูซื้อให้มึงก็ได้มึงไม่ต้องบีบ กูรับผิดชอบมึงตลอดชีวิตเลยหรอมึงไม่ต้องบีบนะมึงบีบกูตบกระบาลมึงเลยนะไม่ต้องบีบ
จะใช้ยาสีฟันวิเศษแค่ไหนเอาเลย
กูบีบให้มึง เอาเลย
อย่ามากวนตีนระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นเอง
ใช่
ขอร้องแค่นี้ทำไม่ได้หรือ
เขาเลือกตั้งดีๆนะเขาก็ไม่เคยไป
ขอร้องตั้งแต่อยู่ ในราชอาณาจักรเลย
กูถามว่ามีใครเคยเป็นรังควานมึงไม่มีไหม ไอ้ในหลวงโคตรพ่อโคตรแม่มึงทั้งหมดมีใครเป็นรังควานไม่มีไหม ไอ้ที่กูด่าเพราะมึงมารังแกกูก่อนนะจริงไหม
ครับ
ถ้ามึงไม่ยึดอำนาจนะโอเค
ไล่ฆ่าพวกรุ่นเราเนี่ยตลอดชีวิตเลยนะ ตลอดเจเนเรชันของเราเลยนะลุง
เออเจ็ดสิบปีมานี้นะกูคิดว่าตายแล้วจบสุรชัยสมบัติเจริญบอกว่าตายลูก ตายแล้วหนักกว่าเดิมอีก
ครับ
เฮ้ย เขาตายไปแล้วนะแม่หัวสีหัวสีพ่อมึงตายมีเหลืองแดงตนแม่งดำล้วนๆนี่นะ
เขาตายไปแล้วนะเข้าใจไหม
ดูโทรทัศน์ก็ไม่ได้ร้องเพลงก็ไม่ได้ตอนมึงอยู่ปะงับปะงับกูล็อกตอนนี้หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิม
และถ้าไอ้เปรมเนี่ยมันเกิดพิสดารให้กูทำเลยแปลก
ก่อนตายก็สั่งทำรัฐประหารแล้วมันจะเอายังไงกับชีวิตกูวะ ก่อนตายก็ให้ยุทธมาทำรัฐประหารพอตายแล้วก็บังคับใส่เสื้อ
ไอ้เปรมมันเกิด เกิดไอ้เปรมตายสั่งให้ตัดจูหมดกูจะอยู่ไง
อ้าวมันไม่มีโจ้เลยใช่คนทำ เหมือนหมา
สมมติ
หมาหางขาดอะ
มาหาด้วยที่มัน รู้จะทำยังไง คือ มันยังไงอ่ะ มึงจะรังแกไปถึงไหนกูถามมึงนะ
เขาบอกลุงเกลียนอีกแล้วยิ่งเด็กยิ่งเกลียน
ไม่ไม่ใช่
โอ้ยลุงเขาเกลียนมานานแล้วตอนบ่ายเขาก็เกลียน
ผมถามคุณว่า คุณจะบีบกันไปถึงไหนวะ นะ มึงจะให้ประชาชนนี่ลุกมากระทืบมึงไงฮะ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะ พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วมึงจะกวนมากเกินไปแล้ว เจ็ดสิบปีมานี้นะมึงทำชิบหายวายป่วงไม่พอมึงจะทำมากกว่านี้เลย แล้วมึงกัดกันทะเลาะกันนี่กูเฉยๆกูไม่ได้เชียร์ใครนะกูบอกกูไม่มีอารมณ์กับพวกมึงนะมึงอย่ามา มึงทะเลาะให้ตายแต่กูเชื่อว่ายังไงไงประชาชนเท่านั้นที่จะกระทืบพวกมึง
ครับ
มีแต่ประชาชนเท่านั้นนะครับ แล้วตอนนี้ใครคิดอะไรได้ทำไปเลยนะอย่าไปล้าง
จริงแล้วลุง ประชาชนไทยหัวอ่อนนะลุง
หัวอ่อนถ้าคุณกล้านะมันจะกลัวไม่มีใครรักในหลวงเรามีแต่ไอ้พวกขี้กลัว บอกมึงตรงๆถ้ารักในหลวงนะโดนยิงเป้ามึงเอาไหม
ใส่เสื้อแดงแล้วยังสู้ไปกราบไปอ่ะ
ครับ
มึงจะกราบไปตั้งพ่อมึงถ้ามึงกราบไม่ต้องสู้ มึงจะสู้แล้วกราบไปขอโทษมึงอยู่บ้านดีกว่ามันเสียมันมันเสียทำให้ไอ้สมาคมคนสู้เขาแปดเปื้อนว่ามึงอย่ามา ถ้ามึงคิดจะสู้ก็สู้ไม่สู้ก็อย่าสู้จบง่ายๆชัดเจน
ครับ
เวลาพวกมันทำลายเรามันไม่เคยคิดอะไรมากนะ
มันมีปราณีไหมเนี่ย
ไม่มีคารณาอะไรเลย
ไม่มี มันสามัคคีกันดีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยนะ ผมว่าเรายอมมามากแล้วเราจะเป็นคนยิวจะสูญพันธุ์นะสมัยฮิตเลอร์เนี่ย เหมือนคนจีนที่ญี่ปุ่นมันบุกเมืองนานกิง
ครับ
ฆ่าทั้งสามแสนคน
ครับ
ญี่ปุ่นแม่งส่งเข้าไปหมื่นหนึ่งฆ่าสามแสน แล้วญี่ปุ่นไม่ตายสักคนเลยเป็นคนจีนมันยังไงวะ
ใช่ คนจีนมันกลัวไง
ครับ
อันญี่ปุ่นมีแค่ร้อยเดียวคนจีนมีเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย
ตายหมด
ก็ยอมให้เขาฆ่าคือคือ
ครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนไม่สำคัญครับ
คนเรามันอยู่ที่หัวใจไง
จำนวนไม่สำคัญถ้าไม่สู้คืออย่างนั้น
ใจมันไม่สู้แล้วเนี่ย ก็ก็มีขี้ข้าเข้าไป
ไอ้ไอ้อย่างคนปากหมายังไงเหรียญทองแน่นหนาเป็นถึงหมอเป็นถึงนายพลนะไอ้เหี้ยนี่นะเที่ยวไปข่มขู่
ครับ
จับมาตบกระบาลทีมันเงียบเลย
ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้บอกให้คุณโกรธคุณเกลียดนะครับ แต่ขอให้คุณโกรธตัวคุณเองที่คุณไม่สู้
อืม
ไม่ต้องไปโกรธศัตรูหรอกคุณโกรธตัวคุณเองอะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย อันนี้จริงไม่ใช่มุกเลยนะเนี่ย
ถ้ามึงสู้มันจริงๆนะมันจะไปเหลือเหรอวะ
ครับ
ตายให้แม่งตายสู้มันหมดเลยไม่ต้องไปกลัวติดคุก
ภาคเหนืออีสานมีกี่ล้านใช่ไหม
ครับ
มึงขึ้นรถไฟไปมันจับติดคุกกูส้นตีน
ภาคเหนือสิบเอ็ดล้านภาคอีสานสิบแปดจุดหกล้าน
เออ
รวมแล้วประมาณยี่สิบล้านน่ะ
เลือกตั้งชนะทุกทีแต่มันยึดอำนาจเราไม่เคยสู้
แล้วทำไมไปยอมแพ้เขา
แล้วแล้วมันยึดอำนาจครั้งนึงเราเคยสู้ครั้งที่เราไม่สู้เลย
ครับ
โอเคครับไม่เป็นไร
รอบกรุงเทพอีกปากน้ำปทุมเนี่ยแดงทั้งนั้น ทำไมไม่สู้เขาล่ะ
ผมว่านะไอ้ที่บอกว่ารัชกาลที่เก้าตายมันก็ตายมาหลายวันเหม็นไม่รู้กี่รอบนะมึงยังไม่สู้กันเลย
ตายมาเป็นเดือนแล้ว
เออ คือคนที่จะไม่สู้ยังไงก็ไม่สู้ครับ
ทั้งคิงและควีนตายตายตายแล้ว
เอ้ ยอย่าจะไปสู้มันยังอยู่นะพ่อมันยังอยู่รอพ่อมันตายพ่อมันตายยังไงพ่อมันตายหนักกว่าเดิมอีก
เออรอตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่สู้อ่ะ
บังคับใส่ชุดดำ
คุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสู้เดี๋ยวผมหาชุดดำใส่เพื่อคนกระทืบ ผมไปหาซื้อชุดดำก่อน
โอ๊ยห้ามผมพูดเลยนะกำลังขอขึ้น เอามือมาปิดปากผมเลย
มันก็อย่างนี้ไงคือ ดูแล้วนี่นะมัน
ไม่สู้ก็ไม่ได้อะไรครับเป็นคนอยู่ในโลกนี้นะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
คือพวกคุณก็ดีแต่พูดไม่ไม่สู้จริงหลอกให้คนไปสู้ว่าเนี่ยฮะ มีคนพูดครับอันนี้ผมก็ยอมรับว่าจริงนะ คือ การต่อสู้ ข้อที่หนึ่ง เราต้องมีใจที่จะสู้ กล้าที่จะสู้
อันดับแรกใจสู้ก่อน
ใจต้องสู้อันที่สองค่อยมาคิดถึงวิธีการสู้
อันนั้นต้องมีเขาเรียกเงื่อนไขประกอบ
เออคุณอยู่ตรงไหนคุณคิดไปนะครับ
เทพพยดาฟ้าดินหรือกฎภาวะวิสัยที่มันเอื้ออำนวย
คุณอยู่ใกล้หมอเหรียญทองคุณอยู่ใกล้เปรมคุณอยู่ใกล้เสียคุณอยู่ใกล้ทอมนะ สมมติว่าบังเอิญคุณไปอยู่ติดเขาว่าเขาพอดีเห็นไอ้ทอมมันเดินทุกวันเนี่ยนะ คุณก็มีวิธีมากกว่าผมใช่ไหมคุณรู้ว่ามันเดินยังไง
ครับ ครับ
บางทีคุณเอาเปลือกกล้วยไปวางมันล้มก็ตายแล้วใช่ไหม
โอ้โหวิธีวินาศกรรมของลุงสนามหลวง ใช้เปลือกกล้วยสังหารชีวิต
เปลือกกล้วยอาบยาพิษครับคุณอาบยาพิษด้วยฤทธิ์ของ งูเห่าไฟ มันเป็นไปได้
เดี๋ยวจะยกให้ลุงสนามหลวงเป็นผู้นำการปฏิวัติสังคมไทยเลยนะ
คุณอยู่ตรง
ใช้ยุทธวิธีเปลือกกล้วย
เปลือกกล้วยอาจจะพิษฤทธิ์งูเห่าไฟ ดังนั้น เออใช่เออเออเรื่องหนึ่งคุณอันนี้ซีเรียสนะครับ
ครับ จริงอ่ะซีเรียสจริงป่ะ
หนังหนัง เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณจังหวัด
ผมไม่ก็เชื่อนะว่าซีเรียส
คุณยังบัตรเขาเขาเขาอธิบายเรื่องวิชาพิษวิทยา
ยุทธวิธีเอ่อ
อันนี้อันนี้อันอันนี้น่ากลัวมากผมฟังยังขนลุกเลยคุณจังหวัดอธิบายนะครับ ฤทธิ์หนังคางคกนี่ทำยังไง
ยิ่งดึกยิ่งเลอะ
ไม่ได้เลอะ
ตามสาย
มันความเป็นมามันเป็นยังไงพลังหนังคางคกอะไรอย่างเออ
เออ
อะไรนะ
พลังหนังคางคกที่มันเป็นอาวุธได้เนี่ย
เป็นอาวุธร้ายแรง
อ๋อมันมันไม่ได้เป็นอาวุธนะมันเป็นพิษ
เออ
เป็นพิษทำยังไงครับเนี่ย
ใช้ยังไงใช้ยังไง
คุณก็ลองไปกินดู
เออ
คือหนังคางคกถ้าใครกินแล้วตาย
ก็เมื่อวานเห็นแมวมันไปกัดคางคกอ่ะมันว่านอนนอนแบบแบบเลยแล้วก็น้ำลายยืด
ทีนี้
เออ
เออ
ไอ้แมวตัวแดงๆนะ
เออ เออ
โอ้เลย แล้วแล้วเขาจะทำยังไงคุณสอนไม่ต้องสอนละเอียดเอาแค่ทำให้ตายได้
แล้วจะส่งไปให้เหรียญทองได้ยังไงหนังคางคกเนี่ย
เออทำยังไง
โอ้มัน คุณไม่ต้องมาใจแบบนี้หรอกคุณใช้อย่างอื่นที่มันอยู่ใกล้ๆก็ได้
เหรอเหรอ
โอ้ใช้
เออ
เออ
ทุกอย่าง
ถ้าคุณจะทำโอ้
เออสมสมมุติว่าผมเห็นว่าหมอเหรียญทองนี่มันซ่ามากๆคือต้องการกดกระแสมันลงอะนะ
เออ
กดกระแสรักพ่อแล้วคนที่รักพ่อเป็นเป็นสมมุตินะ จะทำยังไง ถ้าอยู่แถวๆนั้น เอาไม่ต้องแนะนำแนะนำทั้งทั้งห้าวิธีพอ เผื่อเผื่อมันรอดวิธีที่สองสามสี่ ห้าชั้นพอดูมันจะรอดไหม ใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าเป็นคนฟังอ่ะ สหายยังบัตรจะจัดการกับหมอเหรียญทองยังไงไอ้เหี้ยนี่มันเอามันแบบเออมันเยอะมันมากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสก เสกหนังคางคกเข้าท้องเลยนะ
เออ
ไม่อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาอยู่ยังไง
ดูยังไงครับ
เอออยู่ยังไงไปยังไงชีวิตประจำวัน
ข้อมูลสำคัญมาก ดู
เออ
อะไรแบบนี้เราต้องดูให้มัน
ยังไงไปยังไงเมียน้อยเมียหลวงอยู่ตรงไหนไปส่งลูกไปรับลูกรับเมียอะไร
เออ
ไป
ใช่
ทำนองนี้
ตีกอล์ฟกี่โมงเออ
ใช่อันดับแรกเราต้องสำรวจเขาเรียกว่าวิชาสำรวจ
อาบนวดกี่โมง
วิชาสำรวจ
อ๋อ
ต้องสำรวจว่า เป้าหมายของเราอ่ะ
เปรมอยู่ที่ไหน
การดำเนิน
เอ่อเสียอยู่ที่ไหนทอมสุรยุทธ์
อ่าก่อนก่อน
ออกจากบ้านกี่โมงเข้าบ้านกี่โมงไปไหนมาไหน
ก่อน ก่อนการโจมตีสู้รบต้องมีการสำรวจ
วันไหนไป
ครับ
ก่อนรู้เขา
เบื้องต้น
เซเวเซเว
หลักคือรู้เขา
อืมใช่ใช่
รู้เขา
คณะราษฎรเขารู้ว่ากรมไอ้กรมพระนครวันไหนไปไหนจะลงเรือไหนเสาร์อาทิตย์ไปไหนเขาจะดักไปหมดเลยเขาจะรู้ละเอียด
ครับครับ ทีนี้ถ้าเรารู้หมดรู้หมดว่าเออวันนี้เขาไปไหนมาไหน
อืม
ประจำวันเขาไปประจำไหมหรือว่า
อืม
ไปทางนี้สองวันสลับไปทางนี้อีกวันหนึ่งอะไรเราต้องรู้
อ๋อ
คือเรารู้ให้ละเอียดมากที่สุด นะครับการทำงานแล้วถึงจะมากำหนด ว่าคุณจะทำอะไร
อ๋อครับครับ
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
สมมติว่าเขาชอบขึ้นเรือ รถส่วนตัวหรือว่าอะไรคุณก็ค่อยมากำหนดอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่อันดับแรกเราต้องรู้ซะก่อนว่า เขา กิจวัตรประจำวันของเขาแต่ละวันแต่ละวันนะเขาทำอะไรเราต้องรู้ให้ละเอียด
อืม
รู้ถึงนิสัยรู้ถึงว่ามีเมียกี่คนอะไร
เออ
ครับพวกนี้ละเอียดยิ่งละเอียดมากยิ่งดี
ครับ
แล้วคุณค่อยคุณจะทำอะไรคุณค่อยมากำหนดสิคุณจะเอาแบบไหน
เออไม่ต้องใช้หนักกระโคกนะ
แต่แนวเนี้ย เขาก็อาจจะรู้พวกเราหมดแล้วก็ได้
ไม่เป็นไรไงอย่างน้อยมันก็สะท้านไงเอออย่างน้อย
ก็ไม่เป็นไรเขารู้เราเรารู้เขา
เออ
อ่า
แต่ว่าเราต้องช่วงที่เป็นฝ่ายกระทำนะ
เออ
เออเห็นก่อนทำก่อน
เห็นก่อนยิงก่อน
อ่า
เออ
ตาม
อ่า
แต่เดี๋ยว
ตำรา
ต่างคนต่างรู้กันนะมวยเนี่ย
ผม ผมผมบอกงี้คนฟังตรงนี้อาจจะตกใจนะครับมันไม่มันเราพูดเล่นเราไม่ได้ทำหมอเหรียญทองเราจะทำพลเอกเปรมกับสุจุลานนท์
ใช่
เราเราหลอกว่าทำหมอเหรียญทองเราไม่ทำหรอกครับนะ เราทำสุรยุทธ์ก็ทำพลเอกเปรม
นี่วางแผนอุ้มผู้สำเร็จราชการเหรอ
แล้วก็ทำเสีย เราส่งหนุ่มๆไปก็สำเร็จเองเลย ไอ้เปรมนี่ไม่ยากหรอกเปรมมันแพ้ผู้ชายขาวๆล่ำๆนะ
ครับ
สุรยุทธ์นี่มันไม่แพ้อะไร
ก็เนี่ย สุชาติชวางกูลมาปรากฏตัวปรากฏตัวแล้ว
เออใช่
แล้วบอกว่าได้ไปห้าสิบล้าน
เออใช่ คือวันก่อนไปร้องเพลงขนาดจับมือนิดหนึ่งในห้าสิบล้านถ้าจับอย่างอื่นนี่เป็นร้อยล้านเนี่ย
ขาวขาวหล่อๆ
ก็จะได้ห้าร้อยล้านเท่าหนุ่มเสกไง
เออ เออใช่เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีจุดอ่อนครับปกติเขาจะใช้นารีพิฆาตไอ้นี่ไม่ใช่ต้องใช้บุรุษพิฆาต
ใช้ชาตรีพิฆาต
เออชาตรีพิฆาตตัวดำพิฆาต
ตัวดำพิฆาต
เพราะฉะนั้นมันมันก็ ตรงนี้พูดถึงว่า
แล้วถ้าจะมาปราบคุณลุงนี่ใช้อะไรพิฆาตดีนะ อ่าเราคิดเผื่อไว้ไงจะได้ป้องกันได้ถูก
จักรีพิฆาต
ก็ ก็ก็ไม่มากแล้วครับคุณส่งให้ห้าร้อยล้านนะ
ทุกอย่างหยุดหมด
ทุกอย่างหยุดหมดครับ
หยุดหยุดแค่ชั่วโมงเดียว
ทุกอย่างหยุดหมดแค่ชั่วโมงเดียว
หยุดใช้ตังค์สองวันแล้วมารับต่อ
ไม่
คุณให้มาห้าร้อยล้านผมจะเลิกด่าคุณ
สองวัน
ครึ่งวัน
คุณลุงหยุดแต่ว่าให้จอไปพอทำต่อ
ผมหยุดนะผมไปเดินเล่นแล้วให้พวกนี้จัดงานต่อ คือต้อง
เขาบอกเขาอยากเจอตัวจริงคุณลุงนะเนี่ยบอก
ใครอยากเจอ
ใช่ไหมอยากเจอตัวจริง
คือผมก็อยู่แถวสนามหลวงอะไรแต่ผมผมไม่ปรากฏพระองค์ ผมอยู่สนามหลวงนะ
สังเกตดูไหมแกชอบนั่งเล่นหมากรุกอยู่
เออ
ในต้นมะขามอะไรสมัยก่อน
ใช่นั่ง
ไปพูดอย่างนั้นเขาก็ไปชกไอ้คนเล่นหมากรุกสามล้อแถวนั้นหรอกเออนั่นอย่างนี้
ผมผมผมจะดูหมออยู่แถวนั้นแต่ที่จริง
แท็กซี่ก็ชอบโขบหมากรุกแข่งกันตรงนั้นไงไอ้ตรง
คนสังเกตนะคนเล่นหมากรุกนี่เขามีกลยุทธ์นะ
เออ
สมัยแต่ก่อนผมยังคิดอย่างนี้เลย
เออ
เฮ้ยเราไม่มีเสนาธิการมาทำการรบ
เออ
เราต้องไปจับเอาไอ้พวกเล่นหมากรุกแถวข้างสนามหลวงนี่
เออนะวางแผน
ผมก็เลยได้มานั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ
และเนี่ยตอนนี้ไอ้คนร้องเพลงใส่เสื้อดำอ่ะดำดำดำ หาตัวมันไม่เจอนะผมว่ามันไปอยู่แถวสนามหลวง
ไปขายเสื้ออยู่ครับ
แล้วมันคงไปร้องเพลงนี้ดำดำดำ
คือมันแปลกผมไม่เข้าใจวงไฟเย็นจะร้องไปทำไมว่าใส่เสื้อดำเพราะเขาใส่กันแล้ว
อ่ะแล้วเขาเตรียมการไว้เพลงมันเปิดเลยมาหน่อย
เขาเขา เขาเชื่อคุณเนี่ย ใส่กันหมดเลย อย่างนั้นวันหลังคุณร้องเพลงอย่างอื่นบ้างนะเขาจะได้เชื่อทำตามบ้าง
ก็ร้องเพลงสาธารณรัฐบ้างนะ
เออเพราะฉะนั้นนะครับคือทั้งหมดเนี่ยนะ ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้เชียร์ใครนะครับเราเชียร์ประชาชนเราต้องการสาธารณรัฐเท่านั้นไม่ต้องมีกษัตริย์ ไม่มีนะครับ และประมุขมาจากการเลือกตั้ง
นี่คือราคาต่อรองของเรา
ราคาต่อรองนะครับ เราต่อรองง่ายๆคือไม่มีระบอบกษัตริย์
อ่า
ไม่มีองคมนตรี
พูดคำเดียวขายไม่ขายถ้าราคานี้ไม่ขายก็ไม่ขาย
เออเลิก มันมันง่ายมันตรงๆอ่ะมันไม่มีเห็นมีอะไรหนึ่งไม่ต้องคุยหนึ่งองค์ไม่ไม่ต้องมี
ไม่เดี๋ยวเขาตอบว่า ขอเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญกันแล้วกันลุง
เอาอย่างนี้ละกัน
เอาไหม เอาเปล่าล่ะ
ลดให้ครึ่งราคาลดให้ครึ่งราคามีไหม
เอาอย่างนี้ เราจะให้คุณทดลองงานสองปีถ้าไม่ได้เราตัดศีรษะคุณ
อ๋อ
อืม
เออเอาไหมกูไม่เอาดีกว่า มันมันต่อรองได้คือ ตรงนี้เนี่ย ผมว่า รัชกาลที่เก้าเนี่ย ได้ทำคุณูปการมหาศาล ทำให้เรารู้ว่าระบอบเผด็จการมันเหี้ยยังไง เพราะฉะนั้นนะ เจ็ดสิบปีมานี้น่าจะพอแล้ว แล้วน่าจะเล่าให้ลูกหลานฟังว่ามันเป็นยังไง
โหเล่าไม่ทันแล้วคุณลุง
นะเออมันตาย
ไม่ใช่น่าจะนะลุงคือมันต้องพออย่างเด็ดขาด
เออ
พออย่างเด็ดขาด
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
ก็ก็ทน
ไม่กูไม่เอาพวกมึงอีกแล้วไอ้แบบเนี้ยกูเบื่อชิบหายเลยตลอดชีวิตของกูเนี่ยตั้งแต่สองสามขวบก็เจอรัฐประหารมาเนี่ย
คือที่ผ่านมานะโอเคนะมันยังไงไงแต่ว่าตอน
จนหัวงอกกันเลยยังเจอรัฐประหารอยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้นะครับมันมืดจริงๆนะมืดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเมื่อก่อนคุณอยู่กับอเมริกา
ครับ
อเมริกามันหนุนคุณคุณพัฒนาตอนนี้ประเทศไทยพัฒนามันไปอยู่กับจีนแดงกูก็งงว่าคิดยังไงวะ
พัฒนาถอยหลัง
ตอนตอนนี้มันคบใครก็ได้ที่ว่าขอให้กูมีอำนาจ
ครับ
ล่าหลังยังไงก็ได้โดนใครด่าไงขอให้กูได้อยู่ขอให้กูได้ปล้นเนี่ย
อ่า
ครับ
มันไม่รับผิดชอบประเทศนี้มันเหมือนกับโจรมาปล้นบ้านและทำชิบหายหมดเลยแล้วมันก็ลงจากบ้านเราไปมันเหมือนมันไม่กะจะอยู่นะครับ ไอ้คอสชไอ้เปรมแบบยุทธนี่มันไม่กะอยู่ประเทศนี้ มันไม่ต้องการให้ประเทศนี้เจริญไง เพราะฉะนั้นมันไม่เอาเรานะมันเอาเฉพาะพวกมันแล้วกูถามว่าจะไปรักมันได้ยังไง
เมื่อกี้คุณลุงพูดไปติดใจอยู่นิดนึงบอกว่าทั้งประยุทธ์ทั้งเปรมไม่อยากอยู่นี่แสดงว่าถ้าเกิดเป็นผู้สำเร็จราชการนี่คุมเงินทั้งหมดนะฮะของสำนักงานทรัพย์สินนี่เกิดย้ายถ่ายโอนไปหมดนี่ทำไงก็เสียเนี่ย
คือมันมาปล้นครับ
ครับ
แต่ละวันที่ผ่านไปคือการปล้นคือการทำลายโอกาสทำลายชีวิตของพวกเราอะ
ครับ
แล้วถามว่ามันจะทนไปถึงไหนทนแล้วได้อะไร ทนแล้วมันหนักขึ้นนะเมื่อก่อน มันทำเป็นเหลืองแดงนะ
ครับ
มันทำจนแตกแยกทุกวันนี้มันจะทำเป็นสีดำ มันต้องการให้คนไทยใส่เสื้อสีดำไปตลอดปีตลอดชาติใช่ไหม
ครับ
ดูดีๆนะไอ้การไว้ทุกข์นี่นะ มันจะไว้ทุกข์ไปชั่วนิรันดร์ครับถ้าคุณไม่สู้ มันจะมืดจะบอดจะดำไปตลอดชีวิต
ครับ
มันมันเหมือนกับว่า เขาทำขนาดนี้ส่งคสช ทีแรกส่งคมช
ครับ
ใช่ไหมสิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบเก้า
คปชมาก่อน
แล้วก็ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดส่งมาหนักกว่าเดิมนะ
งั้นอยาก อยากเบาหน่อย
ครับ
แล้วแล้วคุณยังไว้ทุกข์ผมรู้คุณคิดได้ยังไงวะ
คราวนี้คงได้ทุกข์กันจริงๆ
สิบปีมานี่มันทำอุบาทขนาดนี้คุณยังไว้ทุกข์อีกเหรอ
ครับ
คุณยังไม่เคยคิดจะสู้กับต้องมาไว้ทุกข์กับไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วมันยังไงครับ ตอนนี้ดูแล้วเนี่ย มันกลายเป็น หนักกว่าเดิมเขากระชับอำนาจหนักกว่าเดิม ความหวังที่ว่า บรมโอรสาธิราชคือเสียกับ ผู้ราชการ มันจะทะเลาะกันแล้วชิบหายไวป่วงไม่มีผมดูนะ
ครับ
เพราะอีกฝั่งมันไม่มีกำลังยังไงอีกฝั่งนึงกินดิบ
ใช่
ก็ต้องยอม
อีกฝั่งนึงต้องยอม
ครับ
ยังไงเสียต้องยอมครับแล้วไงมันหันมากระทืบเราเหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็เป็นข่าวดีให้พี่น้องเสื้อแดงไม่ต้องรอ <laughs> ยังไงมึงโดนกระทืบแน่ๆ
ครับ
ครับก็เป็นคนต้องสู้ครับจึงจะมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ครับ กล้ารักและกล้าแค้น เมื่อเขาทำ กดขี่ข่มเหงเราเราก็ต้องต่อสู้นี่เป็นเรื่องธรรมชาติมาก คนมาอยู่บนหลังเราเราจะ มาขี่คอเราอยู่เขกกบาลเราอยู่ถอนหัวเราอยู่เนี่ยถอนผมเราอยู่เนี่ย แล้วเราบอกเออขอ ขอพระราชทานนะครับลงจากบ่าผมดีนะครับ ผมยอมทุกอย่างแล้วครับ ไม่มีทางหรอกที่เขาจะยอมลงคุณต้องสลัดเขาลงจาก หัวจากไหล่จากบ่าคุณเท่านั้นเองครับสวัสดีครับ
ครับสหายยังบาทครับมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับ
ทิ้งท้ายหน่อยครับ ให้นักสู้ภาคประชาชนหน่อย
ก็ นี่จะจบแล้ว
อ่าจะจบแล้ววันนี้เราเอาสองเบรกพอเพราะเอาเวลามันย้วยมาครับ
คือตอนนี้อ่าในช่วงนี้ประชาชน พวกเรานะครับ ต้องมีสตินะครับ เพราะว่าอีกฝ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอามีความมีสติกับพวกไม่มีสติตอนนี้จะทำยังไง
รู้สึกว่ามันกำลังจะบ้าคลั่ง ช่วงที่ มีการบ้าคลั่งของ
เออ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 
ฝูงอะไรฝูงคลั่ง
หมาหมาป่า พวกข้างไอ้พวกล่าแม่มด
คือบางครั้งอะไรมันมาแรงเราต้องเราต้องอ่อน
เหรอ
ใช้ความอ่อนครับ อะไรที่มันมาแรง
ยอมให้มันกระทืบอ่ะ
ไม่ไม่อ่อนก็คือไม่ว่าไม่ใช่ว่ายอมแต่ว่าหมายความว่า
อ๋อครับ
เราอย่าไปชนนะครับเราอย่าไปชนเราหลีก
อ๋อ ท้าทายอะไรทำนองนี้ป่ะ
เราหลีกก่อนครับเราหลีกก่อนอันนี้เป็นยุทธวิธี
ครับ
มาแรง
อืม
เรา ไม่ได้เราก็หลีก
อืม
แต่ในทางยุทธศาสตร์เนี่ย เราก็ต้อง เอาชนะมันสู้เพื่อเอาชนะ มันสร้างให้เรากลัวเราต้องกล้านะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าในทางยุทธวิธี ถ้ามันมาแรง ในขณะที่เรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องอ่อนใช้ความอ่อนเข้า อย่าไปปะทะ
ครับ
หลีก สู้ไม่ได้ก็หลบก่อน
อ๋อสู้ไม่ได้ให้หลบก่อนเออ
ในขณะที่เขามาแรง บางครั้งเราก็
ก็ต้องอ่อนลง
ต้องหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงในจุดบางจุด
ก็ที่เขาเรียกว่าอะไร
ต้องรู้จัก
เออ
รักษาตัว
ครับ
รักษาตัวไม่ใช่ว่ารักษาตัวรอด
อืม
แต่ว่ารักษาตัวเพื่อที่จะทำงานเพื่อที่จะเอาชนะอย่างมียุทธวิธี
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องมาศึกษาและเรียนรู้ ในการที่จะ
แล้วมันจะ
สู้กันต่อไป
มันจะศึกษามีเวลาศึกษาทันไหมเนี่ยเขาจะรบกันอยู่แล้วเนี่ย
มันก็ทันมันก็ต้องหาทางนะเราไม่รู้จะ ทำวิธีไหนแล้ว
คือคือตอนนี้พูดถึงคุณยังบัตรหมายถึงว่าเวลามันมาเราก็ต้องหลบ เวลามันเผลอเราก็ตี
คืออย่าไปใช่เราอย่าไปปะทะ นะครับ
เราจะไปปะทะโดยตรงเราใช้วิธีแอบ
อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งนะครับ
เอ็งมาข้ามุดเอ็งหยุดข้าแหย่
เออ
คือ
เราจะไปปะทะหลบหลบใต้หลบใครที่ว่าโดนล่าแม่มดก็หลบไปก่อน
งั้นใครใครจะโปรยใบปลิวก็ต้องทำลับๆเออใคร
ทำลับ
ใช้
ใครจะพ่นสีสเปรย์ก็ลับๆเออพี่น้องฮะ
ๆคอยแย่มัน เออเราเราอย่าไปท้าทาย
เออเราต้องทำแบบลับๆนะครับเราต้องดูความปลอดภัยของตัวเองคือ
ครับ
ทำด้วย แล้วตัวเองต้องปลอดภัยด้วยนะครับ
อย่าเอาตัวเองเข้าไปสุ่มเสี่ยง
เราอย่าไปอวดเก่งว่าเออเปิดหน้าเปิดตาเออเก่งท้าทาย
อืม
คือมันมันแล้วแต่สถานการณ์
อย่างสายมาน้อยเขาเปิดหน้าได้เพราะว่าเขาสู้
ครับ
เขาสู้แล้วเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็มี
เออ
พรรคพวกเยอะนะ
แต่คุณอยู่ในประเทศคนที่อยู่ในประเทศนะครับบางที การที่จะไปทำอะไรโดยผลีผลามโดยอะไรไม่ได้ไม่มีความรอบคอบเนี่ยบางทีมันก็มีอันตรายมาสู่ตัว แต่ว่าไม่ใช่พูดให้กลัวแต่พูดให้มียุทธวิธีในการต่อสู้นะครับ
โอเคครับคุณสถาครับอืม
ครับ ครับผมครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ รายการสามสหายไกลกังวลในวันนี้นะครับ เราทั้งสามคนครับคุณลุงสนามหลวงสหายร้อยสิบสองสหายยังบลัด ขอลามิตรสหายประชาชนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน ไว้ณที่นี้ก็ฝากไว้นิดนึงครับ ตราบใดถ้าคุณยังมีความกลัวอยู่ในใจ คุณก็จะพ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลาครับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
จะรู้ได้ไงว่าดีจริง จะรู้ได้ไงว่าดีจริง จะรู้ได้ไงว่าดีจริง